มาดูกันเรื่องของ
เกียร์
เกียร์ห้องอะไรนะเขาเรียกว่าห้องเกียร์
ห้องเกียร์ขับสอง
ขับสองห้องเกียร์ขับสองเดี๋ยวไปดูกัน
เออ มันจะมีเทคนิคนิดนึง
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับ พบกับผมกับพี่ชายวันนี้
เจ้านายได้เดี๋ยวเจ้าของรถ
นี่พี่อนันต์ครับพี่อนันต์วันนี้ วันนี้เรามาดูกันเรื่องของเกียร์ห้องอะไรนะเขาเรียกว่าห้องเกียร์ขับสองห้องเกียร์ขับสองเดี๋ยวไปดูกัน
เกียร์ ห้องเกียร์ขับสอง เออ มันจะมีเทคนิคนิดนึงของมัน
นี่
เทคนิคนิดหน่อย
นี่เรามาดูห้องเกียร์ที่มันอยู่ใต้นี่คันเกียร์
ใต้นะเนี่ยเนี่ย
ครับ นี่
ถอยถอยถอย safe
นี่เวลาเราเข้ารถเข้าถอยปั๊บดันปุ๊บ
อ่าอ่าปึ๊บมันจะทำงาน
มันต้องทำงานมันจะดันสปริง
ดันสปริงเนี่ยใช่
ใช่ไหมอันนี้ดันสปริงอย่างนี้ปุ๊บ
ได้ดันสปริงถอย
แล้วมันก็ดันขึ้น
ดันขึ้นใช่
มันก็จะเป็นเกีย
แต่ถ้าบางคันที่ต้องกดก็เพราะว่าตัวนี้มันจะชนตัวนี้นิดหนึ่งบางทีต้องกดหลบนิดนึงแต่ด้วยไม่ต้องนี่ทำไปแล้ว
ร์หนึ่ง
กดนิดนึงเนี่ย
กดหลบ
หนึ่งหนึ่งคันนี้หนึ่ง
สาเหตุที่บางทีเรากดเวลาเราจะถอยเนี่ยเราต้องกดเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะมาชนไว้ปุ๊บพอกดไปปุ๊บมันก็เป็นตัว
ใช่ใช่ ใช่
safe เพื่อให้กดแล้วมันจะเข้าเกียร์ถอยได้
ใช่ปึ๊บเนี่ยชน
อย่างเงี้ยมันก็จะเข้าเกียร์ถอยได้พอเป็นเกียร์หนึ่งก็จะดึงลงไปข้างล่าง
ผ่าน ปล่อย ตรงนี้
แต่ต้องดันนิดนึงเพราะว่ามันจะได้มี
ใช่ดันให้ดันใช่
safety ว่ามันจะได้ไม่หลุด2กับ 3 พอเราปล่อยมาตรงกลางปั๊บมันก็จะเป็นเกียร์2
ใช่ถูกต้อง
3
แล้วก็ตัวนี้ก็
พอเราดันอีกข้างก็จะเป็น4 5
โอเคอันนี้หลักๆก็คือตัวนี้แหละ
งั้นจริงๆตัวเนี้ย
หลัก
ต้องดูว่าตัวเนี้ยมันสปริงที่มันช่วยดัน แล้วก็ถ้ามันจะผิดพลาดก็คือว่าตัวนี้มันงัดกับตัวนี้มันก็อยู่ที่ช่วงนี้ที่เราจะต้องตั้ง
ๆปรับใหม่
ใหม่ปรับใหม่ มันก็จะทำให้เกียร์เนี่ยสมบูรณ์
โอเค กันเลยกันเลยกันเลย
นะครับอันนี้กันเลย
ตัวนี้โอเคตัวนี้ปึ๊บเนี่ย
ปึ๊บ
แต่บางคันมันถูจนนี้สึกก็มีนะต้องดูให้ดีเนี่ยถูเป็นรูเลย
อ๋ออย่างคันนี้เนี่ยถูจนเป็นรูเลย
ถูไปถูมา
พอรูปุ๊บมันก็เลยผิดขัดล็อกไปเข้าเกียร์ไม่ได้
ขัด เข้าเกียร์ไม่ได้ ใช่บางที
เพราะเหตุนี้แหละครับ
มันหลุดมันเป็นรู
เพราะเหตุนี้
แต่นี่ปะแล้ว
อันนี้เขาปะแล้วก็ไม่เป็นไรคราวนี้ก็ไม่เป็นไรกระแทกไปเถอะกระแทกไป
ปะเลย อ่า นี่นี่กระแทกมากๆก็เป็นรู
กระแทกก็เป็นรูครับ
เนี่ยกระแทกแล้วเป็นรู
ใครรุนแรงก็กระแทกจนเป็นรูเนี่ยสังเกตสปริงมันจะหดมันก็คือเป็นตัว
อ่า
safe ที่ให้เข้าเกียร์หนึ่ง
ใช่หนึ่งครับหนึ่ง
กับเกียร์ถอยครับ
ใช่จะไม่หลงเกียร์
ถ้าส่วนตัวถอยเนี่ยมันก็จะมีตัวบ่านี้รับกันเลยอีกทีหนึ่งมันก็จะช่วยให้
กันเลย
safety
ใช่
ว่าถ้าเราดันมาแล้วแล้วมันมาชนตรงนี้แสดงว่ามันจะไม่เข้าเกียร์ถอย
อ่า ใช่ใช่
แต่ถ้าเราดันมาแล้วแล้วกดปุ๊บมันถึงจะเข้าเกียร์ถอยได้
อ่า ใช่บางทีต้องกดนิดนึง ด้วยนี่ด้วยระยะไอ้นี่มันสูงขึ้นไงระยะไอ้ตัวนี้มันจะสูงขึ้นมามันก็จะมาชนตรงนี้ปึ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
แต่นี่ตั้งไว้แล้วไงตั้งไว้แล้วเนี่ยก็เข้าพอดี
แค่นั้นเอง
ตั้งไว้เข้าพอดี <laughs> เนี่ย
วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องของเกียร์ละขับ2ขับ4ก็เหมือนกันแหละผมว่าใช่ไหมครับ
ขับสอง ไม่แตกต่างเยอะครับ
อ๋อเหรอขับ4 แตกต่าง
ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มี แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแง่งขึ้นมาอันนี้ไม่มี
อ๋อ
เดี๋ยวว่าผมจะเอาขับสี่ไม่ดู
ได้ครับ
ผมสร้างอีกคันนึงเสร็จแล้วของโจนาธาน
นี่โจนาธาน
เกียร์สี่เกียร์แต่เป็นกล่องเกียร์ของซิมโค
อ๋อ
<laughs> เกียร์ขับสองแต่กล่องเกียร์เป็นซิมโค
อ๋อของโจนาธานใช่ไหมอ๋อโอเค
ของโจนาธานแต่ว่าผมสร้างแล้วผมยังไม่ได้ถ่ายทำไว้
ได้ครับ
<laughs> ครับผม
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่ชายมาให้ความรู้เรื่องกล่องเกียร์นะครับ
เก็บเกียร์เล็กๆน้อยๆ
เกร็ดเล็กๆน้อยๆเบียร์3กระป๋อง โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับสอง ครับสวัสดีครับ